สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จับมือกับบริษัทหลักทรัพย์ KGI เพื่อส่งเสริมในด้านการศึกษาและสนับสนุนให้นักศึกษาได้เรียนรู้หลักการแนวคิดพื้นฐานเกี่ยวกับการลงทุน เรามีความเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะนำไปสู่การยกระดับองค์ความรู้ทางการเงินของนักศึกษา การเรียนรู้ทักษะการลงทุนด้วยเทคโนโลยีในยุคดิจิทัล
บริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทย จำกัด มหาชน เป็นบริษัทมหาชนที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ บริษัทเป็นบริษัทมหาชน ดังนั้นบริษัทมีหน้าที่ที่จะต้องคืนกำไรให้สู่สังคม แล้วก็การให้ที่ยั่งยืน ดังนั้นบริษัทจึงให้ความสำคัญกับเรื่องการให้ทุนการศึกษา การเฟ้นหาบุคลากร แล้วก็เยาวชนที่มีความสามารถในการที่จะมาช่วยกันพัฒนาตลาดทุนต่อไป บริษัทก็เลยเริ่มโครงการ kgi algorithonic trading competition ขึ้น โดยในปีนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของเรา โครงการที่เราเริ่มจัดทำเนี่ยนักศึกษาก็สามารถร่วมลงทะเบียน เพื่อที่จะเข้าอบรมสัมมนา โดยบริษัทจะจัดการอบรมสัมมนาเกี่ยวกับ Technical Analysis นะคะ แล้วก็โปรแกรมการเขียนภาษา Python นักศึกษาก็จะได้เข้าร่วมกิจกรรมในการสร้างโปรแกรมซื้อขาย หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีการตัดสินว่านักศึกษาคนไหนสามารถที่จะเขียนหรือว่าทำโปรแกรมได้ดีที่สุด ซึ่งมูลค่าของทุนการศึกษามีสูงถึง 200,000 บาทนะคะ ในท้ายที่สุดนี้บริษัทขอขอบคุณมหาวิทยาลัยเป็นอย่างมาก ที่ให้โอกาสบริษัทในการเข้ามาเสนอโครงการดีๆ อย่างนี้ แล้วก็บริษัทคิดว่าก็จะทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ